สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ
เออเพราะท่านได้มีทานก็เลยเอาสายนี่แหละครับอาจจะยุกลางแดด
โนนบักข่า Channel มื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับที่มีใจรักเรื่องการหาอยู่หากิน
ครับพี่น้องครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านผู้ใหญ่ที่ดูแลน้องกับคณะกรรมการเฮาครับเรียนเชิญครับ
การจับปูจับปลาการตึกสอนย่อนแหครับมาเบิ่งบรรยากาศการ
ครับสวัสดีสวัสดีพี่น้อง
ลงแหจับปลาบ้านสีโพธิ์ทองอำเภอบรบือ
วันนี้เป็นโอกาสดีของพี่น้องทั้งสีโพธิ์ทองได้ต้อนรับพี่น้องเซียนแห
จังหวัดมหาสารคาม นะครับ วันนี้ ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านกำลังสิเปิดนะครับ
ทั้งหลายนะครับ อ่าในเรื่องของปลาเนาะรับประกันให้ล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องนะครับตามที่ท่านพ่อเยนโดกว่าไปนั่นแหละนะครับเนาะปลานิ่นนะครับปล่อยไปสองหมื่นกว่าบาทนะครับ
มาเบิ่งแหแรกนำกันครับว่าจะเป็นแบบใดนะครับ
อ่าสองหมื่นนะครับนี่เว้าจากใจจริงของเพื่อเป็นผู้นำนะครับปลาบึกนี่สองพันบาทนะครับตัวละร้อยนะครับปลากระโฮอีกพี่น้องนะครับปลากระโฮอีกก็สองพันบาทนะครับเฮ็ดเพื่อพี่เพื่อน้องของเฮานะครับในส่วนนั้นมันที่เหลือเท่าไหร่นั่นผู้ขาก็รับประกันบ่ได้คือกัน นะครับของมันอยู่ในน้ำเนาะพี่น้องเนาะจากมาสิยั่งจากวันสิไปยังไงเขาก็บ่รู้จักนะครับแต่ว่ารับประกันด้วยความสัตย์จริงครับปลาปล่อยจริงนะครับปล่อยจริงพี่น้องบ่ได้ตัวบ่ได้หลอกล่อพี่น้องของเขาเพราะฉะนั้นการในมื้อนี้มันก็เสียเวลาพอสมควรนะครับกับผมก็ขอให้ครับพี่น้องของเขานะครับ อ่าโชคโชคมันหมาทุกคนนะพี่น้องเด้
อ่าจวดครับแหแรกครับพี่น้องครับ
อ
อ่า
เอาขอบคุณพี่น้องครับนี่เจ้าได้ใช้เองเนี่ย
สวยงามครับสวยงาม ครับแหแรกครับแหแรกครับน้ำเดือดครับลุ้นน้ำกันครับ
คนที่เฮเจ้าได้กันบ่ได้เนี่ยใช่เจ้าจะให้เสียฝีมือเด้อ
โอ้ไผ่ขึ้นอยู่ครับไผ่ขึ้นอยู่ไผ่ขึ้นกลุ่มๆอยู่ครับเนี่ย
เออให้บุญรุ่มนี่เนี่ย อ่า น้องตะเกาเคยมีปลาขาวสอยแต่ว่าอาจจะอยู่หนองบนครับปลาขาวสอยอาจจะอยู่หนองบน
ป่ายังอยู่อยู่ครับป่ายังอยู่อยู่ รุ่นน้ำอ้ายเพิ่นครับซีเมนต์ป่ายังครับ
อันนี้ในส่วนหนึ่ง ของกามานี่มาเคลียร์ได้เนาะเห็นนี่มาลงป่าเนาะนี่เนาะ
อ่าแหแรกแหแรก
อ่าเดินได้ครับเดินได้ครับสามารถได้เพิ่นนั่นได้ขึ้นมากกัน
อ่าแหแรก ทั้งพุ่นขึ้นแล้วครับ
หาโฮมหาโฮม
อ่าเบิ้งแหอ้ายเพิ่นครับ
โอ้
อารมณ์มาแรกไผ่กลุ่มเลยครับเป็นเม็ดขึ้นเห็นไหมครับเห็นเม็ดขึ้นนะครับสังเกตไหมครับ
ยขอบคุณขอบคุณ นะครับ
เดือดเลยครับน้ำเดือดเลย
ใจให้
นะครับแหแรกโดนซะแล้ว
ทีมงานลงปลา ซึ่งมาจากทั่วทุกทิศทุกทางนะครับมาสนับสนุนบ้านเฮานะครับ
แหแรกโดนซะแล้ว
มาสนับสนุนในส่วนนี้ กับพี่น้องเฮา
ปลาไงปลาไงป่ะครับปลาไงป่ะ
ก็เริ่มต้นครับผู้มาใหม่หลายก็เริ่มต้นเนาะ
เอาเลยถิ่มสายกระไดเลยป่ะเนี่ย
ผู้รุ่นกับรุ่นนี้แล้วนะห้องกล้ากล้าดีพอ
พิจารณาก่อนพิจารณาก่อน
กะที่พอแล้วลงงุ้มแล้วป่านนี้แล้วว่า
เอา
สมัยเก่าได้เนี่ย <laughs> เออ
อ่าเมื่อกี้ต้องได้ปล่อยสายครับ ถ้าสูมันแห้งหลายน่าจะขาด อ่าเบิ่งครับแหแรกน้ำกันครับ
เอาพี่น้องครับอยู่ใกล้อยู่ไกล อ่าแกพูดแน่แกพี่แน่
โอ้
อ่ากันพ่อมีวานได้มองใดทั่วถึงกันกับวานนะครับบ่จำกัดปันใดดอกให้พี่น้องเบิ่งกันเอาเอง
งานนี้มีตึงครับมีตึงมีตึง อ่ามีตึงครับมีตึง
นะครับ อ่าความถือความต้องในการวานกันลงแหกันบ่ทับกันมันญาติกันกันทับกันกะ
ตึงมือตึงมือตึงมือ โอ้ทรงสีใหญ่ครับพี่น้อง เอา ค่อยๆครับค่อยๆ
ทั้งนั้นแหขาด กันแกพูดมันก็วัดวานแล้วเนาะ แหขาดของตอให้แหขาดของป่า เออของป่า
เอาครับ น้ำเดือดเลย
เอาที่ใส่เวลาโดนเด็กใช่เพิ่นได้หลายแหเราจะของแหเดียวท่านใดนี่ไหม ฮะ นั่นไพ่ออกที
ไผ่บ่ต่ำครับ ไผ่ออกบ่
อ่าเป็นตั้งใดทางใดใดผู้ใดได้ขึ้นก้อนหมูก็ดีครับผู้มาซื้อก็มาแล้ว อันนี้มันลงป่าที่ใดเนาะนี่เนาะ มาลงป่าก็มาเคลียร์ท่านอยู่เด้อ
อ่าอ่าครับ
ท่านอยู่กันฟังกับท่านอยู่
เอาเบิ้งเหมือนกันครับลุ้นเหมือนกันครับใช้เวลาโดนอยู่
มีมา
มันน้ำเดือดแห้งครับที่เป็นปลายังครับ
งานเอาไป
โอ้ทางพุ่นกับปลานิ้นขึ้นครับทางพุ่นกับปลานิ้นขึ้น
ฟังพุ่นมีบ่มีคนบ่ทางนั้นน่ะ
บาทสามบาทสี่เลยครับพี่น้องครับปลาไส้ใหญ่ครับ
เพิ่นมาครับแหเต็มรถอยู่เพิ่นอยากเป่าวัน มาบ่ท่าน
ครับครับแหแรกครับแหแรก
มาบ่ท่านก็ได้เอาเอานานมาแล้วมายังไปอ่ะน่ะนวลจันทร์ที่นั่นน่ะเสียแดงๆอ่ะน่ะ นวลจันทร์นวลจันทร์เอาเท่าใดกับว่าถ้าได้น้ำหนักหลายครับรางวัลมีให้นะครับ
ฮะ รุ่นโดนเติบอยู่ครับพี่น้อง
รางวัลมีให้ครับ เบิ้งมืออาชีพแล้วครับเบิ้งเทียนใช่เลยครับเบิ้งจะนอนหัวสักลงน้ำด้วยครับ
ให้พิจารณาเบิ้งครับ
อ่าเบิ้งอีก <laughs> ฮะ
<laughs>
ออกไปแล้วจังสันเราไว้โดนลายแหแหขี้มูกอ่ะ
เอาเสียออกคือบ่ออกครับรุ่นน้ำเพลินครับ
ขาดเบิดแล้วเอาไว้ปะนั่นน่ะ เตรียมบ่กวมเตรียมบ่กวม เออ
อ่า
ครับ ผู้ใดอำค่าเดี๋ยวนั้นนะ บ้านเจ้าของขึ้นมา โอ้ยน้องข้าเอ้ย จะเรียนไก่เฮี้ยนผู้เฒ่าเด้อล่ะกันนั่นก็ไปจอดเนี่ยเด้อ
ยังเดือดอยู่ครับน้ำยังเดือดอยู่ครับ เสียว่าป่ายังอยู่อยู่ครับ อ่าน้ำเลิกพร้อมละ
คอยไปคอยมาล่ะครับพี่น้องครับ
ผมก็ลุ้นน้ำเพลินอยู่ อ่าลองเบิ่งอีกน้อยหนึ่งนะครับจืนป่ายังครับ ผมก็ลุ้นบ่แพ้พี่น้องนะครับ
แดดแน่ฮ้อนแน่กับเบิ้งเด้อผู้ใดก็ได้ครับ
เออ
อากาศก็ฮ้อนเอ้าดอกลมก็บ่มี
บ่ฮู้ว่าปลาชนิดปลายังครับแต่ว่าเป็นเม็ดขึ้นเลยครับน้ำเดือดขึ้นเลยครับ
เออ หวยอำค่าคือปวดโดนแต่
อ่า อ่าอ่า
ได้หลายปี
อ่า
หาทางอื่นเป็นไดเนาะหาไปบ่ถึงครับไม่เป็นไม่สายยืนตากแดดหัวเหลี่ยมแม่แบบพี่นี่ละ
เอาแล้วครับบัดนี้เอาเริ่มเร่งแล้วครับ เออ ยังอยู่ป่ะครับอยู่อยู่อยู่จะว่าไปไหม
ไอ้งามผมบ่เกิดดอกไปใส่ตากแต่แดดเพิ่นว่า
น้ำมันเดือดอยู่ไหมน้ำมันเดือดอยู่
ตามยุติใช่ผู้ละผู้เชี่ยอยู่ฟังนะใช่
เออ
ถือโยถือโยพนะตามโยพนะใช่
เออผู้เชียร์กับเชียร์อะไรครับ เพิ่นนะครับเพิ่นเบิ้งอะครับเนี่ยรุ่นน้ำนะครับ
โอ้ ยเพิ่นเชี่ยยังว่าออกเบิดแล้วเพิ่นว่า
รุ่นน้ำนะครับรุ่น รุ่นน้ำป่าใหญ่ครับเนี่ย
เออบ่สมเนี่ยคันมันออกเอาขึ้นบ้านไม่ลาบ่ทันไปไกลดอก
เออ ครับ อยู่บ่อยู่ครับ รุ่นเขาก็ยังครับเนี่ย
ขายบ่ออกเด้อเนี่ยขายบ่ออกกันเหี่ยวนั่นเด้นั่นเด้
ยังมาครับ โอ้ ครับครับครับโอ้
เอ ยสว้ดสวดไม่เพียง
สุดยอดครับสุดยอดปลานิลใหญ่ครับ
สมควรสมควรใช่เอ้ยสามสี่โตมิตรรุ่นไง
ปลากระโฮครับสุดยอดครับสุดยอดครับ น้ำเดือดเลยครับ
นะครับสองโลกขึ้นหมด